วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาสิมาเฮ็ดตำส้มเจพี่น้อง เว้าแล้วน้ำลายไหล น้ำลายเหีย อัน กะเดือน กันทยากินได้มาเดือนหนึ่งได้ละพี่น้อง กะ เริ่ม เข้าเทศกาลกินเจเนาะ มาตำส้มกันเลยจ้าพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์กันว่ามีอิหยังแน่เอาแบบง่ายๆสอบแบบบ้านเฮา สอบแบบกันทยา สอบชอบจับใจ Channal มาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง อุปกรณ์ก็จะมีบักพริก กับบักฮุงเนาะ บักนาว อันนี้ก็จะเป็น ซีอิ๊วขาว น้ำปลาร้าเจพี่น้อง น้ำปลาร้าเจนี่ก็นี่เห็นบ่คนๆเฮาก็หาซื้อตามตลาดเอาเนาะ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งกันทยาสิเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ากันทยาก็ไปศึกษามา ลองเฮ็ดกินหลายขวดแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำตาลทรายพี่น้อง เฮาก็มาตำกันเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวตำก่อน เฮาตำบักพริกก็เริ่มแรกเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มา ปรุงใส่เลย เอาปลาร้าใส่ก่อนเนาะ ปลาร้านี่ก็จะมี ผงนัวอยู่แล้วล่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวใส่เลยพี่น้อง เอาแบบแซ่บๆเฮา ปลาร้าก็ประมาณสองช้อน ซีอิ๊วขาวก็ประมาณช้อนหนึ่ง น้ำตาลน้ำตาลก็ ช้อนหนึ่งน้อยๆพี่น้อง อย่าเอาหวานหลายเอาเปรี้ยวๆแน่ๆนี่บักนาวใส่เบิดด้วยเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปาดก่อนเด้อพี่น้อง บักนาวก็ปาดมาได้แล้วพี่น้อง บีบใส่เลยจ้านี่ เฮา เอาแบบ สอบแบบเฮาพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันแซ่บแบบเฮา น้ำลายแตก หิวอยากกิน เมื่อวานนี้ก็ตำกินแซ่บแซ่บ บางคนเขาผสมมาแล้วเด้พี่น้อง อืมแซ่บพอดีพี่น้อง เอาบักหุ่งลงเลยจ้า ชอบก็ไปเฮ็ดกินได้เลยเจ้อจ้าพี่น้อง ชอบก็ไปเฮ็ดกินได้เลย กินกับเฮาบ่ จะกินกับเฮาบ่เฮ้ย อืมน้ำลายแล้ว น้ำลายแตก อืม เดี๋ยวยั่วก่อนพี่น้องยั่วยั่ว โอ้ยแซ่บ <coughs> บางคนเขามีฮอดมะเขือเทศ แต่เฮาบ่มี เฮาก็บ่ใส่เฮามีอุปกรณ์ เครื่องนัวเนาะมันก็จะมีมากับ ปลาร้าอยู่แล้วพี่น้อง เฮาบ่มีบักเขือเทศใส่ ถ้ามีบักเขือเทศใส่มีบักเขือใส่ แซ่บพี่น้อง มีบักเขือเทศใส่เนาะเอาผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้เฮาตำแบบชอบพี่น้อง อุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องเฮาก็บ่มีอุปกรณ์เครื่อง ชอบกะติดตามรับชมกันทยาในเด้อพี่น้องชอบจับใจ Channal พี่น้อง ชอบแบบใดเฮาเฮ็ดแบบนั้นล่ะพี่น้อง อืม อืมแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม อืม มากินนำกัน